อยากให้ทุกคนได้รู้จักและลองกินร้านนี้จริงๆค่ะ เขาเป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาทำนะคะ แล้วก็มีเซตสำรับกับข้าวได้ข้าวกับข้าวเครื่องดื่มราคาไม่แรงขายด้วย ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Amphawa Thai Kitchen ค่ะ มีหลายสาขาวันนี้แพรมากินที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปิชั้น 3 เมนูของที่ร้านนะคะ จะมีทั้งแบบสำรับกับข้าวแบบนี้นะคะ มีข้าวแล้วก็พวกกับข้าวหลายอย่างพร้อมกับเครื่องดื่ม แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นข้าวผัดน้ำพริกหรือข้าวสวยก็ได้ แล้วก็จะมีพวกเมนูจานเดี่ยวแบบนี้ค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ แพรชอบมะพร้าวปั่นมากเลยค่ะ รสชาติละมุนใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนมาให้ด้วย และจากนั้นนะคะ จานแรกก็มาเสิร์ฟ อันนี้เป็นข้าวยกเค้าแมวนะคะ ชุดละ 289 แชร์กันทานได้เลยค่ะ เวลากินนะคะแนะนำให้บีบมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ตัวข้าวเขาจะเป็นข้าวผัดกับน้ำพริก แล้วก็จะมีปลาทูแกะปลาทูฟู กากหมูแล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมเยิ้มๆแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วตัวปลาทูฟูเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ราดด้วยนะคะ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน ส่วนอันนี้นะคะเป็นชุดสำหรับกับข้าวที่แพรสั่งมาค่ะ ชุดแรกเป็นชุด 7 นะคะ ในเซตจะได้เป็นปลาทูซาเตียนะคะ มาคู่กับแกงคั่วกุ้งสับปะรด ซึ่งปลาทูซาเตียนะคะ เนื้อเขาจะออกนุ่มๆมันๆ ตัวก้างนิ่มกินได้เลยนะคะ รสชาติน้ำราดจะออกหวานๆเค็มๆ กินคู่กับข้าวคือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นน้ำพริกตาแดงหมูสับได้มาในเซตนะคะ แนะนำให้กินคู่กับผักสดได้เลยค่ะ น้ำพริกใส่หมูสับมาเยอะดีนะคะ รสชาติไม่เผ็ดมาก ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแกงคั่วกุ้งสับปะรดในเซตค่ะ เขาใส่กุ้งมาประมาณ 3 ตัว น้ำแกงนะคะ รสชาติจะออกหวานนำนิดนึงแล้วมีเปรี้ยวตาม ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเครื่องเคียงแพรชอบมะละกอดองค่ะ เส้นกรุบๆรสชาติเปรี้ยวๆ และที่ร้านนี้นะคะ บนโต๊ะทุกโต๊ะเขาจะมีกระปุกน้ำพริก 4 อย่างค่ะ ไว้ให้คลุกกินกับข้าวจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวนะคะแพรชอบน้ำพริกปลาทูหอมกับน้ำพริกปลาสลิดสาหร่ายค่ะ เขาจะออกคั่วแห้งๆหน่อยนะคะ กินกับข้าวคือเจริญอาหารดีเลยค่ะทุกคน และในเซตเขาจะมีน้ำชามาให้แบบนี้ด้วย ส่วนจานนี้นะคะ เป็นใบชะครามผัดไข่จาน 109 บาท ใบชะครามจะรสชาติออกมันๆเค็มๆคั่วกับไข่กินเปล่าๆก็ได้ ราดกับข้าวก็คือดีค่ะ ถัดมานะคะ เป็นยำตะไคร้ปลาทู อันนี้คือยำมาแน่นจานรสชาติจัดจ้านมีใบชะพูมาให้กินด้วย ชุดเนี่ย 159 ใส่พริกขี้หนูลงไปนิดนึงคือแซ่บเลยค่ะทุกคน และอยากจะบอกว่ามัสมั่นไก่ร้านนี้เขาก็ทำออกมาดีนะคะ เป็นน่องติดสะโพกมาแบบเปื่อยค่ะ แล้วน้ำแกงเขานะคะ รสชาติไม่หวานมากนะคะเขาก็ดีกับไก่ฉ่ำๆถั่วนิ่มๆมันฝรั่งนุ่มๆกินแล้วไม่เลี่ยนเลยค่ะ และอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นเซต11ของน้องสาวค่ะ สั่งเป็นชูชีกรรเชียงปูกับซุปทะเลชุดนี้ 289 ซึ่งที่ร้านนะคะเขาจะยีเนื้อปูผสมกับน้ำแกงชูชีเลยนะคะ ตัวนี้จะรสชาติออกเผ็ดนิดนึงแต่ไม่มากค่ะ พอทานชูชีเสร็จนะคะแนะนำให้ซดน้ำซุปทะเลตามเลยในน้ำซุปเขาจะใส่เนื้อปูมาให้ด้วยนะคะ รสชาติออกหวานๆกลมๆส่วนของหวานนะคะมีทั้งเซตไอศครีมแล้วก็พวกขนมไทยค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไย อันนี้ชุดละ 69 นะคะ ได้มาทางน้ำกะทิราดเนื้อลำไยเนื้อมะพร้าวเนื้อขนุนแล้วก็ลูกชิ้นเลยค่ะ พอใส่ลงไปนะคะ ก็คือเต็มชามแบบนี้พอดีเลยค่ะ ใครชอบกินอาหารไทยลองไปจัดร้าน Amphawa Thai Kitchen กันดูนะคะ